ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompong STORY V2 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบรรยายสรุป ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของโคมไฟ Solarcell แบบ ติดถนนนะครับ นี่ครับ โคมไฟแบบ ติดถนนหรือว่า solar street นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่า มันติดตั้งง่ายนะครับมีแผงโซล่า built-in อยู่ด้านหลังของมันนะครับ แล้วก็ จะมีหลอดไฟอยู่ใต้แผง Solarcell แบบนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็จะเยอะนะครับสว่างถึงเช้า แล้วก็การติดตั้งก็จะยึดเข้ากับจุดตรงนั้นได้เลยนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ ก็คือซื้อมาสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมซื้อมาประมาณ700กว่าบาทนะครับ ผมก็มาติดตั้งบริเวณ ถนนนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนของถนนนะครับ นี่ครับ อันนี้ทางเข้า บ้านสวนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนนะครับผมก็มาติดตั้ง ไฟโซล่าไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเวลาเดินทางมาถึงแยกจะได้รู้ว่า ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับเพราะมีไฟถนนนะครับอันนี้ข้อดีนะครับแล้วก็ผมก็จะติดตั้งแถบสะท้อนแสงไว้นะฮะขาวแดงขาวอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อ เนี่ยครับให้ดูการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่จะเป็น หมุดสีแดงนะครับก็คือ <coughs> ถ้าสี <coughs> ขออภัยครับถ้าสีแดงกะพริบนะครับแสดงว่าแบตเตอรี่ยังไม่เต็มยังมีการชาร์จอยู่ แต่ถ้าแบตเตอรี่นิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่าแบตเต็มแล้วนะครับสว่างถึงเช้าแน่นอนนะครับ ซึ่งข้อดีของไฟ ถนนอีกอย่างนะครับก็คือ จะมีเขาเรียกว่า ส่วนของตรวจจับ ความเคลื่อนไหวนะครับก็คือ ถ้าเปิดไว้เฉยปุ๊บ ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวไฟจะหรี่ลงแต่ถ้ามีการเคลื่อนไหวหรือขี่รถผ่านไฟก็สว่างขึ้นทำให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าถ้าเรา จะให้มันสว่างถึงเช้า 100% ก็กดที่รีโมทได้นะครับไม่มีปัญหาครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ต่อไปในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ จะพบว่าไฟแบบนี้นะครับจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ซึ่งตัวที่ผมซื้อมานี่ฮะ800เกือบ900นะครับ ข้อที่1คือราคาค่อนข้างแพง ข้อเสียข้อที่2ก็คือ อย่างที่ผมพูดนะครับ ไฟโซล่าแบบนี้นะครับ เขาจะไม่มี แผง Solarcell แยกออกมา จากโคมไฟนะครับ ทำให้ถ้าเราจะไปติดตั้งในบ้านหรือว่าในร่มจะสามารถทำได้ลำบากนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะครับ ไฟโคมแบบนี้นะครับ จะพบว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันจะโดนกับแสงแดดโดยตรงหลังแผง Solarcell นะครับทำให้แบตเตอรี่มีความร้อนทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วกว่าไฟที่เป็นแบบสปอตไลท์นะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวข้อดีข้อเสียของโคมไฟแบบ Solarcell นะครับอ้อลืมบอกไปนะครับ บริเวณนี้ผมติดตั้งอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือผมติดตั้งจุดที่ 1 บริเวณปากทางเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมจะติดตั้งที่บริเวณเนี่ยครับเห็นไหมฮะติดแล้วไฟติดแล้วตรงนี้สีดำเนี่ยเห็นไหม1แล้วก็จุดที่ 2 คือสีขาวตรงนี้นะครับนี่ฮะสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ติด 3 อันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมไม่มีผมเลยใช้แบบสปอตไลท์แทนนะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับ การรีวิวข้อดีข้อเสียของไฟโคม Solarcell แบบติดถนนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompong STORY V2 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ